ก็บางคนอาจจะเคยเจอปัญหานะครับสำหรับรอกบางตัวนะครับ ที่เวลาตีเหยื่อลงไปแล้วเนี่ย preset ตรงนี้นะครับ มันจะขยับเองนะครับนี่ครับมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหา preset กับหน่วงคลายนะครับ poseidon 450 นะครับหมุนซ้ายนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็จะมีตัวเทปพันเกลียวนะครับ
เทปพันเกลียวไหนเปิดดูหน่อยเป็นตัวไหนที่เป็นเอาไขควงปากแบนแซกตรงที่ร่องของตัวล็อกตัวรู้สึกฝืดๆนะรู้สึกฝืดๆอยู่นะครับ
เนี่ย เปิดขึ้น
ตอนนี้คือแน่นเลยอ่ะโอเค
วิธีการก็คือใช้เหรียญบาทกันออก
หมุนออก
ลองเลื่อน preset ดู
โอเคปกติ
อันนี้ปรับหน่วงหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้ง preset กับตั้งหน่วงนะครับ
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
ลุงพล สวัสดีครับ iclip Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีแก้คลายและ preset เดี๋ยวเอาใหม่ สวัสดีครับ iclip Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหา preset กับหน่วงคลายนะครับ ก็บางคนอาจจะเคยเจอปัญหานะครับสำหรับรอกบางตัวนะครับ ที่เวลาตีเหยื่อลงไปแล้วเนี่ย preset ตรงนี้นะครับ มันจะขยับเองนะครับนี่ครับมันลื่นเลยนะครับ
ทำให้เบรกไหลครับ
ทำให้เบรกไหลเวลาเราที่ตีเหยื่อไปแล้วเนี่ยแล้วเราวางคันเนี่ยตรงนี้มันจะขยับเลยพอขยับเสร็จปุ๊บเวลาเราจะวัดปลาบางทีเนี่ย ตรงนี้มันตึงเลยนะ มันดันไม่ขึ้นนะครับ หรือบางทีมันก็ลูดขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงหน่วงเนี่ยเวลาบางคนเซตหน่วงไว้พอดีแล้วนะบางทีมันจะหมุนเองนะครับ มันคลายเองนะครับ มันทำให้เราต้องมาคอยแก้อยู่ตลอดนะครับรอกที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น poseidon 450 นะครับ หมุนซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาให้น้าท็อปนะครับ เป็นคนแก้ไขให้นะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ โอเคครับน้าท็อปครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็จะมีตัวเทปพันเกลียวนะครับ
เทปพันเกลียวไหนเปิดดูหน่อย
เนี่ยเทปประปานะครับ
เป็นตัวไหนที่เป็นสีขาว เทปประปานะโอเค1ชิ้นแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็ไขควงแบนนะครับตัวเล็ก
ไขควงปากแบนนะครับ ตัวเล็กเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เหรียญบาท1เหรียญ
โอเค แล้วก็เหรียญบาท1เหรียญนะครับโอเคครับ
ครับ
เริ่มกันเลยครับนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน่วงกันนะครับ
เอาไขควงปากแบนแซกตรงที่ร่องของตัวล็อกตัวนี้เป็นพลาสติกอย่าแซะแรงนะ ไม่งั้นอาจจะหักได้นะครับ หักแล้วเสียเลยนะค่อย แงะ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 เบาๆเป็นเกือกม้านะ ลักษณะเป็นเกือกม้า
ออกแล้วครับ
โอเคออกมาแล้วอันนี้เป็นแบบไหนโอเคลักษณะก็เป็นแบบนี้นะอ่ะต่อไปทำไงต่อ
ตัวนี้นะครับ ครับ นี่ครับแล้วเราก็ถอดฝาหน่วงออกตัวนี้สังเกตง่ายครับถ้ามันคลายมันจะ
อ่ะฮะ
วางปุ๊บมันจะคลอนออกมันจะหลวม
อ๋อนี่ไงตรงสปูนี่ใช่ไหม
เนี่ยครับมันจะหลุด ใช่ครับ
คือมันจะขยับเลยนะ
นี่ ตัวฝาปิดนี่ครับมันจะร่วงลงมาเลย
อ๋อ
นี่ครับ
มันจะร่วงออกมาเลยโอเคพอปลดแล้วก็จะร่วงออกมาแล้วอ๋อนี่ไงเพราะมีคนเคยบอกว่าให้เปลี่ยนโอลิงตรงเนี้ย
ใช่
ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยตรงนี้มันพอดีไปนะคือมันยุบใช้งานไปนานๆคือให้เปลี่ยนโอลิงตรงเนี้ยสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ
ใช่
แล้วก็เวลาอันนี้ใส่เข้าไปเนี่ยคือมันจะหนืดไง
ใช่
แต่ทีนี้เราจะใช้อีกวิธีหนึ่งคือมันจะอยู่ยาวกว่านี้อ่ะโอเค
ก็จะใช้ฝานะครับใส่กลับเข้าไป เพื่อถอดน็อตตัวปรับหน่วงตัวนี้นะครับ
อ๋อ โอเค
พอเข้าไปเลยครับ
ใส่เข้าไปก่อนนะ
ค่อยๆคลายออกมา
ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับถ้าบางคนหมุนซ้ายหมุนขวาก็จะหมุนกลับกันนะอันนี้หมุนซ้ายก็คือจะหมุนไปข้างหน้านะครับปึ้ง
ครับ ครับผม อันนี้พอหมุนออกมาจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับ
น็อตอย่างนี้ปุ๊บไหนเคาะออกมาดูหน่อย
ข้างในก็จะโบ
เคาะออกมาดูหน่อยนี่นะครับลักษณะข้างในก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะครับ น็อตเกลียวตัวหนอนนะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นน็อต สี่แฉกอีกตัวหนึ่งเล็กๆอยู่ข้างในอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะพันเกลียวที่ตัวหนอนตัวนี้นะครับ
โอเคเอาเลย
2 หรือ 3 รอบก็แล้วแต่นะครับ
จัดไปนะครับ
พันเข้าไปครับ
พันครับพันตรงเกลียว กี่รอบ
ผมถ้าตัวที่ผมใช้ที่จะใช้พันอยู่ประมาณ3 รอบนะครับ
3 รอบโอเคเอา3 รอบเลยแล้วกัน
แค่นี้ครับประมาณ
เอาตามนะท็อปเลย3 รอบนะครับเทปพันเกลียว3 รอบ
3 รอบจะได้ลักษณะนี้
นะฮะ
แล้วเราก็
โอเคก็จะเป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวใช้คัตเตอร์แต่ง ตัว เทปที่มันเลยมานะครับ
โอเค เอาคัตเตอร์นะครับมาแต่งตรงเทปพันเกลียวที่มันเลย เกลียวออกมานะ จะได้ไม่หลุดลุ่ยนะ สวยยัง
สวยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ
โอเค โอเคอ่ะต่อเลย
พอได้แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ
ไม่มีเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไปปะไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีเศษฝุ่นเศษทราย
โอเคเช็คด้วยนะครับ ระวังเดี๋ยวเศษทรายมันเข้าไปข้างในมันจะฝืดนะระวังอย่าให้มันโดนที่เกลียว
ค่อยๆขันกลับเข้าไปนะครับ
อันนี้คือหมุนคืนหมุนซ้าย
แล้วก็ใช้ฝาครับจับใส่เข้าไปในเหลี่ยมเหมือนเดิม
หมุนเข้าหาตัว ฝา อ๋อ โอเค ฝาหมุนคืนหมุนเข้าหาตัว
ค่อยๆหมุนเข้าไป ใช่ครับ
นี้ลอกหมุนซ้ายนะครับก็หมุนเข้าหาตัว
ก็จะพอตึงๆครับ
พอตึงๆปึ้ง เดี๋ยวเราค่อยมาเซตได้นะอันนี้คือแค่ให้รู้ว่ารู้สึกหนืดปะ
ครับผม ก็เหนื่อยขึ้นครับพี่เหนื่อยขึ้นเลยล่ะ
หนืดขึ้นนะโอเค จัดไป งั้นก็
แล้วคราวนี้เรามาใส่ตัว กิบล็อกกลับนะครับ
ตัวคลิปล็อกดำตัวนี้ระวังหักนะเป็นพลาสติก
ต้องระวังเลยครับ
หักแล้วซวยเลยแหละมันต้องซื้อจากศูนย์ PS ปุ๊บ
สังเกตตัวในฝาหน่วงนะครับมันจะมีร่องสำหรับใส่กิฟตัวนี้อยู่
โอเคเห็นละ
เห็นไหมครับจะมีอยู่2ด้าน
เห็นร่องละ
ด้านบนกับด้านล่าง
อ๋อคือมันจะมีเป็น
ใช่ไหม
ติ่งใช่ไหม
ใช่ครับจะมีเป็นร่
ติ่งอ๋อเป็นร่องนี่ไง
องสำหรับล็อกแหวนนะครับ
เป็นหลุมลงไปนะครับอยู่ด้านนี้กับด้านนี้นะ
ใช่ครับ ครับ
คือไอ้ให้ไอ้ตัวเนี้ยร่องสองร่องเนี้ย มันเข้าไปล็อกกันพอดี
ใช่ครับ
โอเคจัดไป
ใส่กลับเข้าไปเลยครับ
ใส่เลย
ใส่ก็ระวังนิดนึงเบามือหน่อยครับ
หักเลยเรียบร้อยเลยจบเกม นี่ก็ต้องขยับหมุนหาร่อง
ใช่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับพอใส่เข้าไปเราเช็คหน่วงดูมันจะมีความหนืดขึ้นนะครับ
หน่วงเสร็จแล้วครับ อ๋อไหนเขาลองรู้สึกฝืดๆนะรู้สึกฝืดๆอยู่นะครับตอนนี้คือแน่นเลยอ่ะโอเคต่อไปเป็น
ฝืดขึ้นใช่ครับ
preset เนาะ
คราวนี้เรามาดูฝั่ง preset นะครับ
ฝั่ง preset
preset จะมีฝาปิดตัวนี้นะครับจะเป็น เป็นร่องแบนๆนะครับ
อือฮึ
จะใส่เหรียญบาทได้พอดี
เหรียญบาทจัดเลย
วิธีการก็คือใช้เหรียญบาทขันออก
หมุนออก
ปึ๊บ
เปิดฝาปิด
เปิดฝา
ตัวหมุน preset ออก
ตัว preset นะครับ
ตึงก็จะเป็นอย่างนี้
ข้างในก็จะมีจาระบีแล้วก็คลิปล็อก1ตัวนะครับตัวนี้เราก็จะใช้ไขควงแบนนะครับ ใช้ไขควงแบน
อือฮึ
เพื่องัดคลิปตัวนี้ออกมา
โอเคไขควงแบน
เพื่อถอดตัวตั้ง preset
ครับ ถอดคลิปออกมาก่อนคลิปที่เป็นเกือกม้า
ใช่ครับข้อควรระวังคือระวังมันจะเด้งหายนะครับ
ระวังเด้งโอ้ตรงนี้ต้องระวังเลย
งัดมาเลย ปึ๊บ
จบเลยนะเอามือกุมๆไว้ก่อนนะ
ออก ตอนนี้ผมดันได้ดันออกนะครับ
เอาเดี๋ยวหลุดแล้วนี่ไงเห็นไหมพอดันเสร็จปุ๊บมันจะหลุดออกมาอย่างนี้อ่ะโอเคเคลียร์ออก
ครับ อันนี้ผมจะแงะออกนะครับ ปึ๊บ
โอเคครับตอนนี้ เกือกม้าออกมาแล้วครับตัวนี้หนึ่งตัว
ใช่ครับ ข้างในตัวนี้จะมีแหวนอยู่
ต่อไป
แหวนบางอยู่2ตัวนะครับ
ต่ออันนี้เป็นอุปกรณ์เพิ่มนะก็จะเป็นแหนบนะครับ นี่ไงง่ายเลยใช้แหนบง่ายกว่านะครับ
ออกมาแล้วครับ
คีบออกปึ้งได้มาแล้วอันนี้เป็น แหวนรองมันจะเป็นร่องนะ
อันนี้เป็นแหวนนะครับ ผมเช็คดูก่อนว่ามีกี่ตัว
ลง นะ
ครับ
ต่อไป
พอเราถอดตัว grip lock กับแหวนรองออกนะครับ
อ่าฮะ
ไอตัว preset นี่เราสามารถดึงออกมาได้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่ทุกครั้งที่ทำต้องเลื่อนตัว
คันโยก
คันโยกไปที่ free spool ก่อนนะทุกครั้ง
โอเค
ไม่ว่ากระทั่งใส่หรือว่าถอนนะครับก็จะดึงมาลักษณะนี้
โอเค เลื่อนคันโยกไปที่ free spool แล้วก็ดึงออกมาได้เลยโอเคถือไว้นะอย่าวางนะเพราะว่าดินทรายเยอะนะครับโอเคลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
โอ้นี่ก็ดำๆแล้วเหมือนกันนะโอเค
จระบีเยอะครับ
ต่อไป
ก็ไอตัวปัญหาที่คาครับมันจะเป็นเกลียวตัวนี้นะครับ
ยังไงต่อ ไหน
เราก็ใช้วิธีการหมุนออก
นี่จับหมุน
มันจะคอนอย่างเงี้ยครับ
มันจะคอนี่แหละมันหลวมใช่ไหม
นี่ครับใช่ครับ
มันถึงหมุนเองโอเค
ใช่เดี๋ยวเราถอดออกมาครับ
หมุนออกมาครับ ข้างในมี O-ring อยู่ตัวหนึ่ง
ใช่
นี่แหละที่เขาบอกว่าตรง preset เนี่ยให้เปลี่ยน O-ring ที่มันใหญ่หน่อย
เราก็ใช้วิธีการเดิมนะครับคือใช้เทปพันเกลียวพันในเกลียวนี่
เทปพันเกลียวพันที่เกลียว
2-3 รอบก็แล้วแต่นะครับ
เอา3รอบเลยเพราะว่าของผมมันหลวมหนัก
ได้ครับ
ครับมาพันเลย โอเคเทปพันเกลียวพันเลยพันเลย
นะครับ อันนี้รอบที่1
1รอบ พันไปก่อนเดี๋ยวเรามาแต่งทีหลัง
รอบที่2ครับ
รอบที่2
รอบที่3
รอบที่3
เห็นได้อันนี้ได้นะครับ
โอเค แล้ว
เราดึงออก
ตัดออก
ครับ เก็บริมให้ จะประมาณนี้ครับ
เอาเทปพันเกลียวเข้าไป อยู่ในร่องซะ
อันนี้เราก็มาแต่งไอ้ตัวเทปที่มันเลยเกลียวออกมานะครับ
เอาคัตเตอร์มาแต่งเอาเทปพันเกลียว
ค่อยๆขูด
ขอบๆออก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดลุ่ยเละข้างในเลยนะ นี่แหละ
ค่อยๆแต่ง
แต่งเลย ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ออกมาก็จะเป็นลักษณะ
สวยๆสวยๆ
ครับ
เรียบร้อย
ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ
โอเคโอเคเกลียวก็จะเป็นอย่างนี้นะ เรียบร้อยอ่ะยังไงต่อครับ
ตอนนี้เราก็เอาตัว preset ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
โอเคอย่าลืมมาใส่ตัวนี้ก่อนนะ
ใช่ เราก็หมุนกลับเข้าไป
หมุนคืนเข้าไป
เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาแล้วแต่รอบนะครับ
หมุนซ้ายหมุนไม่รู้เกลียวไหนนะ
อันนี้ก็ตึงนะครับตึงมือเลยครับ
<coughs> ลองหมุนดู หนืดไหม
หนืดเลยครับ
หนืดดีแจ่มเลยนี่แหละเอาหนืดๆไปเลยเพราะผม
เนี่ยไม่มีคอนเลยครับ
โอเค
หมุนกลับเข้าไป
ตอนนี้ไม่คลอนแล้ว ตอนแรกมันขยับได้ตอนนี้ขยับไม่ได้เลยปิดพอดี
เราก็หมุนให้สุดเอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ
ตึงมือพอ
ได้แล้วครับ
หมุนแค่ตึงมือโอเค เรียบร้อย
อันนี้ก็ใส่กลับเข้าไปครับ สังเกตในตัว ไอตัวแหวนตัววงในนะครับที่สำหรับดันมันจะมีร่องล็อกอยู่
จะมีร่องเดี๋ยว
จะมีร่องอยู่สองด้าน
ขอซูม อ๋อดูอ๋อจะมีร่องล็อกจะมี
นะ ใช่ครับเพื่อมาล็อกติ่งตัวนี้
ตรงนี้กับตรงนี้ มันจะมาล็อกกับติ่งตรงนี้นะสองด้านนะ
ใช่ครับ ต้องใส่ให้ตรงตำแหน่งนะครับ
โอเคต้องเข้าร่อง ใส่ไปเลย
ก็เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ
อย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องใส่ให้เข้าร่องนะมันจะลงฟึบลงไปเลยนะ
ใช่ปึ๊บ สังเกตนี้นะครับมันจะ
ฮะ
<coughs> ตัวน็อตนี่มันจะสุดครับมันจะไม่ค้ำไม่ลอยขึ้นแบบนี้
อ๋อมันจะไม่ลอย
มันจะลงสุดเลยครับ
ถ้าลอยนี่คือยังไม่เข้าร่อง
ครับก่อนใส่แหวนให้เราลองเช็คดูครับลองดันก้านโยกดูมันจะดันขึ้นครับ
โอ้ ลองดูก่อน นี่คือถูกต้อง
พอกดลงปุ๊บมันก็จะลง
มันจะลอยต่อเมื่อเราดันขึ้น
เรามาตำแหน่งฟรีมันก็จะลงเหมือนเดิม
โอเค
ครับ
ต่อไป
ตัวนี้ผมจะ <coughs> ขันด้านหน่วงให้มันดันแกนขึ้นมาหน่อยครับเพื่อใส่แหวนได้ง่าย
อ๋อหมุนหน่วง
แต่มันจะมาดันแกน
อ๋อที่มันจะดันแกน
จะดันแกนขึ้นมา
ลอยขึ้นมา
เพื่อใส่แหวนได้ง่ายนะครับ
อ๋อใช่นี่ไงคือถ้าแกนไม่ขึ้นมาจะไม่มีร่องให้เห็นมันจะใส่แหวนล็อกไม่ได้
ใช่ครับเห็นไหมครับ ใช่ นี่ผมหมุนขึ้นมานะครับ
ต้องหมุนปรับหน่วงอย่าลืมนะต้องหมุนปรับหน่วงเนี่ยให้แกนเนี่ยมันดันขึ้นมาเนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้วไม่งั้นจะไม่เห็นร่องล็อก
ครับผม จะไม่เห็นล็อกร่องแหวนครับจะใส่ยากครับ
แหวน โอเค โอเค
อันนี้เรามาประกอบกลับนะครับแล้วก็ใส่แหวนกลับเข้าไปก่อน
ต่อกลับ
นี่นะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปตาม ร่องแกนเดิมเลย
ใส่แหวนลงไป
ปึ๊บ
จะเป็นล็อกของมัน
จะลงล็อกพอดีนะครับ
ปึ้ง ดันลงไปให้สุดปึ้งโอเค
ครับคราวนี้ตัว
ต่อไป
ที่เราจะใส่กับตัวคือตัวคลิปล็อก
คลิปล็อกจากมาร์ค
ตัวนี้เวลาใส่ต้องระวังนะครับระวังกระเด็นหาย
ระวังมันเด้งนะ
ใช่มันจะเด้ง
หายเลยนะ
ก็พยายามจัดให้มันเข้าล็อกก่อนนะครับ ให้มันเข้าร่องก่อน
อ๋อเข้าร่องแล้วตอนนี้
ค่อยๆเขี่ยเข้าไป ผมปรับให้มัน
หมุนหน่วงลงไปให้ร่องมันไปอยู่กับพื้นพอดี
แกนต่ำลงมาหน่อย ใช่ครับจะง่ายครับ
จะง่ายถ้ามันลอยเดี๋ยวมันจะปลิ้นได้ ระวังดีดนะ ดีดแล้วจบข่าวเลย
พอลงล็อกแล้วเอานิ้วบังไว้ครับ
ฮะ นิ้วบังไว้กันมันดีด
การมันดี
โอเค
ลง เรียบร้อยครับสวยงาม
เรียบร้อยใส่เรียบร้อย
ลองเซตดูครับลองเลื่อน preset ดู
โอเคปกติ
อันนี้ปรับหน่วงหน่อย
หน่วงแล้วก็คืนกลับไปที่เดิม
อันนี้ก็วิธีการสุดท้ายก็
ขั้นตอนสุดท้าย
ปิดฝาครับก่อนปิดให้เช็คเรื่องฝุ่นเรื่องทรายด้วยนะครับ ปิดกลับเข้าไป หมุนเข้าไปสักนิดนึงก่อนนะครับเราค่อยใช้เหรียญบาท อย่างนี้ครับ เราจะใช้เหรียญบาทจับ
เหรียญบาทมาเลย
กลับมา
หมุน
บอกแล้วนะเต็นมันต้องผมผสมเหยื่อ จริงเหรอ
โอเคครับ
โอเค
เอาแค่ตึงๆพอนะครับ
ตึงๆพออย่าแน่นนะ
โอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับ
โอเคอันนี้เสร็จ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการตั้ง preset กับหน่วงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้ง preset กับตั้งหน่วงนะครับอันนี้ก็วิธีการตั้ง preset นะครับก็ง่ายๆนะครับก็คือตอนนี้เนี่ย คันโยกตอนนี้เป็นศูนย์นะครับคือเบรกไม่มีนะครับ โยกสุดแล้วก็เบรกไม่มีนะครับวิธีการก็คือเอาคันโยกนะครับดึง โยกขึ้นมานะครับก่อนถึงคำว่า strike นะครับก่อนถึงนะแล้วก็หมุน preset นะครับหมุนเข้าหาตัวนะครับ
เอาแค่ตึงใช่ไหมพี่
เอาแค่ตึง
แค่ตึงครับ
หมุนเข้าหาตัวแค่นี้ ยกลงปึ้งตอนนี้ยกครึ่งเนี่ยมันจะตึงแค่ตรง strike พอดีเลยตอนนี้ก็เบรกก็แน่นแล้วนะครับตอนนี้ก็วัดปลาได้เลยนะครับทีนี้ส่วนหน่วงนะครับหน่วงตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นศูนย์นะตอนนี้มันลื่นเลยนะครับ นี้วิธีการตั้งหน่วงก็คือหมุนเข้าหาตัวเหมือนกันนะครับมันจะมีบวกนะหมุนไปตามทางบวกนะครับหมุนเข้าหาตัวเยอะๆนะครับ
เอาแม่มานอนด้วยจังเลย
ปึ้ง ตอนนี้หนืดเลยหนืดไปเพราะว่าเราตั้งเยอะเราก็ปรับคลายออกหน่อยนะครับ คลายออกหน่อย ทีนี้จนกว่าที่จะเหมาะกับเรานะครับสำหรับน้ำหนักเหยื่อที่เราจะใช้นะครับตอนนี้ก็โอเคผมว่ากำลังดีแล้วแหละคือดึงแล้วมันก็ไม่พองนะครับบางทีหน้างานนะครับมันคลายเนี่ยเราส่งช่างไม่ได้เงี้ยเราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับโอเคครับสำหรับ iclip Fishing วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อย่าใส่แบบ